ก็มาดู ต้นไม้หลังฝนตกครับผมนี่นะสวยมากนะครับพอได้ฝนเนาะดอกไม้ก็งามเลยนะครับผม สวยมากเลยนะครับดู มีผีเสื้อด้วยนะครับผมดู นะครับ ดูนะครับผม โอ้โหมีเรือด้วยครับผมอยากขี่เรือนะครับผมทำไงถึงจะได้ขี่เนาะเรือนะครับผม ไอเราก็พายเรือเรือไม่เป็นท่านด้วยนะครับผม โอ้ดูนะครับ บรรยากาศนะครับผม สุดยอดมากนะครับผมเนาะเขียวชอุ่มหมดนะนะมีมีอะไรเขาเรียกผักตบชวาเนาะขึ้น เขียวมากนะครับมีต้นตาลมองเห็นไกลๆนะครับนี่ก็เหมือนฝนจะตกแล้วนะครับ สวยมากสวยมากนะครับผม โอ้นะครับดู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  ดูนะครับเออสวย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 นะครับผม อ่าดูนะครับบรรยากาศ สุดยอดครับสุดยอดตัวนี้ เออหาดูยากนะครับบรรยากาศแบบนี้ครับ อ่าอันนี้ริมคลองนะริมคลองนะครับผม นี่นี่เรือนี่อยากขี่มากครับผมเกิดมายังไม่เคยนั่งเรือเลยนะครับดู <laughs> เออสุดยอดจริงๆครับบรรยากาศ สองฝั่งคลองนะนี่เออจะมองจากฝั่งนี้ไปเห็นอีกฝั่งหนึ่งนะครับผม สวยครับสวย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  สวยมากเลยนะครับผม อืม ดูผักตบชวาขึ้นนะครับผมนั่นๆนะครับผม โอเคนะครับเป็นไงล่ะ อ๋อ อ่ามีดอกบัวสีขาวด้วยนะครับสีขาวนั่นสวยนะครับสวยนะครับเนี่ยเพิ่งเคยเห็นนะครับบัวสีขาวนะครับบัวบัว บัวนะครับผมมีสีขาวนะ โอ้สีแดงอยู่ตรงนู้นครับผม โอ้โหมีทั้งบัวขาวบัวแดงด้วยนะครับผมโอ้โหเกิดมาเพิ่งเคยเห็นนะครับเนี่ยบัวสวยมากนะครับผม สวยสวยสวยนะครับผม โอ้โหบรรยากาศนะครับเกิดผมก็เพิ่งเกิดมาเพิ่งเคยเห็นบัวขาวเนี่ยครับสวยเนี่ยมันอันนั้นดอกบานนะครับ สวยจริงๆนะครับผมยอดนะครับผม มีทั้งบัวแดงบัวขาวนะครับผม โอ้โหปลาก็เยอะครับผมดูนะขึ้นเล่นน้ำได้ปลานะครับผม อ่านะครับผม โอ้นะครับดูดูนะครับดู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  ดอกไม้ก็มีดอกไม้ก็สวยนะครับผม ว้าว ตุ๊กตาด้วยมีตุ๊กตาด้วยนะครับผมโอ้สวยมากสวยมากเลยครับผมสวยมากดูครับผมโอ้ยตุ๊กตายิ้มน่ารักมากครับผม สวยเนี่ยมีหลายตัวด้วยนะครับผมนี่นะครับผม โอ้มีทั้งนู้นด้วยนะครับผมโอ้นะครับสวยนะครับเนาะมีต้นไม้ดอกไม้สวยนะครับผมแต่งร้านได้สวยมากเลยนะครับผม หาดูยากนะครับแบบนี้นะครับผม โอ้โหนะครับน่ารักจริงๆเลยนะครับผม โอ้ สวยครับสวยจริงๆเลยนะครับเนาะ ดูบรรยากาศสองฝั่ง ริมแม่น้ำนะครับผมโอ้สุดยอดจริงๆเลยนะครับผม ดูนะครับ อ๋อเพื่อนๆรู้ไหมครับผมก็นี่อะไรผักอะไรกันเนี่ยเห็นเห็นเขาขายอยู่ในร้านส้มตำนะ เออ เขาเรียกผักอะไรเนาะนะครับผม แต่เขาคงจะกินได้นะครับเห็นร้านลาบร้านขายลาบขายก้อยก็มีขายนะครับผม เออร้านส้มตำโดยเฉพาะร้านส้มตำนี่มีทุกร้านเลยครับแถวแถวแถวจังหวัดอุบลเรานะครับผม อ่าบางคนเขาก็บอกว่าเอาไปย่างไฟบางคนก็เอาไปนึ่งนะครับผมเขาบอกกินดิบก็ได้ด้วยนะครับผม นะครับผมดูนะครับผม มีหลายกอมากนะครับเนี่ยนี่กำลังขึ้นเลยกำลังแตกยอดเลยนะครับผมน่าอืมไม่รู้ว่า เราก็ไม่เคยกินเนาะอืม เคยเห็นแต่ที่ร้านส้มตำเขา เอามาเวลาเราซื้อส้มตำเขาจะเขาจะแถมมาให้ด้วยนะครับเป็นผักกับเป็นแก้มกับส้มตำกับลาบอะไรพวกนี้อร่อยนะครับ ดูครับ นี่นี่สะพานนะครับผม มาโอ้ยสวยนะครับผมเราจะมาชมบรรยากาศก็เดินเข้ามาบนสะพานได้ครับผม มาถ่ายรูปถ่ายอะไรได้ด้วยนะครับผม ดูนะครับผม โอ้นะฝนตกเมื่อคืนนี้นะครับผมน้ำขึ้นเลยครับมันจะถึงถนนแล้วครับเนี่ยเห็นไหม โอ้น้ำนองเลยนะน้ำนองเลยครับผมอีกหน่อยก็ถ้าตกอีกสี่ห้าวันซ้อนๆกันน่าจะท่วมตรงที่เรานั่งอยู่เนี่ยครับเนาะ อ่านะครับผม <coughs> อันนี้ก็ น่าจะเป็นต้นกกเนาะตรงที่เขาทำมาถ่อเสื่อที่เรานั่งกันอยู่นะครับผม ต้นกกต้นกกนะครับมันจะขึ้นแต่ชอบอยู่ขึ้นตามน้ำนะครับผม อ่าเห็นไหม บริเวณ บรรยากาศดีมากเลยนะครับโอ้โหนะครับผมดูดูดูครับเดินไปข้างบนก็ได้นะครับผม เออไปดูบรรยากาศเรามองลงข้างล่างแล้วจะเห็นทุกอย่างเลยนะครับผมสวยมากสวยมากจริงครับผม บรรยากาศสองฝั่งคลองของเราเป็นไงบ้างครับเพื่อนๆครับสวยไหมครับสวยไหมครับ